ดูข่าวลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ดูช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์แจ้งข่าวประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในวันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายนนี้จะมีการประกาศการตรวจสอบสถานะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ของคนที่ไปลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ จะมีการประกาศผลรอบแรก ซึ่งเป็นการประกาศผลความสัมพันธ์กับกรมการปกครองนะครับ ว่าคุณเนี่ยได้ลงทะเบียนสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นใครนะครับที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน ถึง ยี่สิบสอง กันยายน หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ ให้เข้าไปตรวจสอบนะครับ สิทธิ์ของคุณว่าคุณเนี่ยตรวจสอบแล้วสถานะอะไรบ้างในวันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายนนี้ ซึ่งเข้าไปที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็เลือกเมนูตรวจสถานะ จากนั้นนะครับใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดครับ จะมี สอง สถานะนะครับ การลงทะเบียนสมบูรณ์ก็คือว่าสามารถรอผลการพิจารณาอีกรอบนะครับ คือประมาณมกราคมปี หกหก แต่ถ้าหากว่าลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ สามารถไปแก้ไขข้อมูลให้สมบูรณ์ได้ ใครที่ลงทะเบียนกับหน่วยลงทะเบียนนะฮะ ก็กลับไปที่หน่วยลงทะเบียนเดิม แล้วก็ไปแก้ไขข้อมูล ใครที่ลงทะเบียนออนไลน์ สามารถไปแก้ไขข้อมูลได้ที่หน่วยลงทะเบียนที่ไหนก็ได้ใกล้บ้านคุณครับ นี่คือข่าวความเคลื่อนไหวของการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หากคุณอยากติดตามข่าวสารการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ ตางจะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ ไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียนะครับ จะกลับมาไลฟ์สดในวันเสาร์ตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหาคมเป็นต้นไป สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่ง และเบอร์เดิมด้วย ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถโทรมาพูดคุยได้ที่ไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียนะครับ